สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นสักขอบตาไซส์ใหญ่นะคะ ของลูกค้าไม่เคยสักมาก่อนเลย แล้วก็มาเลือกช่างเจี๊ยบเลยจะไม่ผิดหวังนะคะ นี่เป็นผลงานหลังจากสักเสร็จแล้วนะ เห็นแบบ คมสวยมากๆนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้า จะตาบวมข้างนี้จะเพิ่งสักเสร็จใหม่ๆอันนี้ยังบวมนิดนึงนะคะ ก็สองข้างเมื่อกี้เห็นกระจกเป็นไงบ้างคะ ถูกใจมากไหม
พอใจพอใจครับ
ดูช่างเจี๊ยบมาจากช่องทางไหนคะ
ไอ้
เพจ
TikTok กับเพจครับ
TikTok อ๋อค่ะ มาหลายช่องทางมาทุกช่องทางเลย
ครับผมศึกษากันพี่
<laughs> ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะเลือก
ครับผม ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งโอ้โหก็ตัดสินใจแล้วว่าใช่แน่ๆร้านนี้
ครับผม ครับ
ต้องได้ถูกใจแน่ๆออกมาถูกใจเหมือนที่อยากได้นะคะ
ครับผมถูกใจ
ตอนนี้ก็ออกมาสวยมากๆเลยรอประมาณ3วันนะคะ วันที่4หายแล้ว อย่างนี้ก็4วันส่งภาพรีวิวให้ช่างเจี๊ยบบ้างนะคะ เอาแบบว่าตอนถ่ายแบบหล่อๆเห็นหน้าเต็มๆนะคะวันนี้ยังเห็นอยู่ในแมสเรายังไม่เห็นความหล่อชัดๆนะคะ
ครับผม โอเคครับ
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไว้ลูกค้ามาเสริมคิ้วอีกนิดนึงนะคะ ส่วนที่มีรอยแผลเป็นด้านนี้เนาะเห็นลูกค้าว่าเดี๋ยวไว้มาดูกันว่าเสริมไปแล้ว หลังจากนั้นจะหล่อไหมมีขอบตาคมๆแล้วก็มีคิ้วขึ้นมานะคะจะได้ดูแบบว่าคมหล่อสุดๆ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม